สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขอรายงานผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งมีการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไม่เป็นทางการ เน้นว่าเป็นผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งผลการรวมคะแนนนะครับ ขณะนี้อยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสี่หก นะครับผลคะแนนนะครับ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนางรัชนีพลซื่อได้คะแนน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบ คะแนน ผู้สมัครหมายเลขสองครับ นายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ได้คะแนน สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คะแนน ผู้สมัครหมายเลขสาม นางสาวโยธการโคตุรพันธ์ได้คะแนน สี่พันเก้าร้อยหกสิบสาม คะแนน และผู้สมัครหมายเลขสี่ นางจุรีพรสินทุภัยได้คะแนน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก คะแนนครับ